ป๋าพาเที่ยวอินโด ห้า
เราก็มาถึงชายหาดนะครับ มีที่นี่จุดเดียวนะครับ อันนี้เป็นม้าทำจากยางนะฮะ ยางเรเดียน อันนี้เป็นชายหาดที่สามารถเล่นน้ำได้นะครับ อยู่กลาง เกาะเลย ที่สามารถเล่นได้
น้ำใจไมตรี
ดูนะครับ
ขอบคุณมิตรเพื่อนพ้องพี่น้องมานขอบคุณความห่วงใย ที่ให้การขอบคุณความ
ตรงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับ
อ่า
ปกติเดินได้ถึงตรงนู้นเลยนะครับ
ใจกายสู้ กลับมาสู่บทเรียนที่ค้นหา
ที่นี่คือบริเวณทะเลสาบทูบา แต่ว่ามีชายหาดเขาก็เลยเรียกว่าเป็นทะเล สถานที่ท่องเที่ยว
อันนี้คือช่วงช่วงไหนเนี่ยช่วงน้ำขึ้นเหรอ
คะ อันนี้คือช่วงน้ำขึ้น
ปกติเป็นยังไงครับ
ปกติอ่ะจะเดินได้ไปถึงจุดนู่นเลย
ตรงไหนเอ่ย
นู่นจะเดินได้อันนี้น้ำขึ้นไปพระจันทร์เต็มดวงน้ำก็เลยขึ้น
นู่นเลยเหรอครับ
ให้เราเกิดมาจะเหงาเดียวดายต้องอยู่คนเดียวถูกสอนให้ใจเราแข็งแกร่งไม่อ่อนแอ แค่นั้นพอแม้ยังท้อใจ เรื่องบางเรื่องก็ไม่ได้ให้เข้าใจแต่เข้ามาให้ทำใจแค่นั้นพอ เดินต่อไปสู่เป้าหมายอย่ารีรอ อย่ามัวท้อทำอะไรไม่ได้เลย รายปีผ่านไป ใจกายสู้กลับมาสู่บทเรียนที่ค้นหาความสำเร็จเติบโตที่ได้มาต้องแลกมากับความเสียใจขอบคุณทุกเวลาเช้าตื่นขึ้นมาที่ยังโชคดีมีลมหายใจเรียนรู้ยอมรับผิดหวังกันไปเพราะชีวิตไม่ทุกข์ใจ ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เราเกิดมาจะเหงาเดียวดายต้องอยู่คนเดียวถูกสอนให้ใจเราแข็งแกร่งไม่อ่อนแอ
Glad
แค่นั้นพอแม้ยังท้อใจ รายปีผ่านไป ใจกายสู้กลับมาสู่บทเรียนที่ค้นหาความสำเร็จเติบโต ที่ได้มาต้องแลกมากับความเสี ยใจ ขอบคุณทุกเวลาเช้าตื่นขึ้นมา ที่ยังโชคดี มีลมหายใจเรียนรู้ยอมรับผิด
และแล้วอี
กันไปเพราะ
พีนี้ก็ขอจบ ใน
ไม่ทุกข์ใจ
ดินเนอร์รอบสุดท้ายของวันนะคะ
ขอบคุณ ให้เราเกิดมา
จบแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปต่อ อีพี
เหงาเดียวได้
หก บ๊ายบาย
คนเดียว
ขอจบด้วยเพลงคำว่าขอบคุณนะครั
สอนให้ใจเราแข็งแกร่งไม่อ่อนแอ
บ
แค่นั้นพอ แม้นยังท้อใจ